เครื่องมันจะดู
โอเคค่ะทุกคน บทลงโทษอยู่ท้ายคลิปนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง farpond Channel ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะคะฟ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินดีนะคะก็พี่ปอนวันนี้กินอะไรดีจ๊ะ
วันนี้กินอะไรวันนี้จะทำอะไรให้กินนะ
ไม่รู้ ฟ้านึกออกแล้วทำอะไรดีแข่งกินกันไหม
แข่งกินอะไร
แข่งกินบะหมี่ไหมบะหมี่เกี๊ยว
ก็มาเลย
อ้าวโอเคค่ะทุกคนพี่ปอนรับคำท้าฟ้าแล้วนะคะว่าจะแข่งกินบะหมี่เกี๊ยวนะคะเดี๋ยวขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาจ้ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ฟ้าก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยนะคะคือพี่ปอนได้ซื้อใช่ไหมออกไปซื้อเองเลยนะพี่ปอนให้ฟ้าอยู่บ้าน
ไม่ไป
อ้าว นิสัย
<laughs> เออไปซื้อมาครับเมื่อกี้
อ่ะ ให้มัน
ซึ่งเป็นร้านประจำที่เราชอบกินอยู่ในแบบในซอยเราเงี้ยมันก็อร่อยนะ
ใช่ อร่อย
แต่คือถ้าท้ามาอย่างเงี้ยคือมันต้องมีเดิมพันหน่อย
อะไร เขียนหน้า
ใครแพ้เขียนหน้าดีกว่า
ซึ่งฟ้าได้เตรียมลิปสติกมาแล้วค่ะทุกคนซึ่งฟ้ามีทั้งหมด5สีให้พี่ปอนเลือกเลยนะคะว่าจะเขียนสีไหนดี
เออ
ฟ้าว่าฟ้าได้เขียนหน้าพี่ปอนแน่นอน
ก็มาดิอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับอันนี้คือโค้ก
บังอ่ะบังเกี้ยวอ่ะ
เฮ้ยมุกโค้กเงียบเลยอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับอันนี้คือโค้ก อะไรอะหมดคือยังไงเดี๋ยวก่อนต้องพูดก่อนหมดคือหมดเกลี้ยงเศษไม่นับอุ้ยหิว
ไม่ว่าต้องหมดก่อนแน่เลยอ่ะเฮ้ยเขาขอคุกก่อนได้ไหมอ่ะ
เศษไม่นับ สาม เอาได้
ไม่ได้เพราะว่าทุกคนฝ่าเสียเปรียบตรงไหนรู้ป่ะฝ่า
เฮ้ย แค่
กินช้ากว่าพี่ปอนอ่ะ
แทนที่จะได้กินดีๆกินดู YouTube ชิวๆให้ต้องมากินลวกๆเอ้ยแต่อันนี้ก็ลวกนะ
เฮ้ย ใช่ แป๊บนึง
ปล่อยผ่านมุกกูเนี้ยเอ้ยแต่อันนี้ก็ลวกนะ ชีวิตของไอปอน
สมมติ3 2 1 คุณดูสิ
ก้อนพริก มีแต่พริก ตายหามาอยู่ตายหามาอยู่ เฮ้ยมันเหมือนร้านนะ แม่ให้เขาเยอะเลย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
อืม อืม
แอบให้เพื่อนเขาหรือเปล่าเนี่ย
ปลาอะไรตรงนั้นอ่ะ
อืม กินหมดแล้วสิ ทุกคนปวดฟันมาก
อืม
อร่อยนะ
เออไม่เช้าไปไหนมาวะ
ไม่ไปไหน
ไปไหนมาวะครับ
อืม โอ้ยยังไม่หิวโอ้ยยังไม่อิ่มนะ
อืมอิ่ม ไม่ต้องมารักกูวันนี้ อืม มันทิ้งตรงไหนปะวะ <laughs> อ้า โอ้โปรแกรม
นะ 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 ไม่โดนเขียนนะ
เมื่อเช้าไม่มีอะไรกินไง เมื่อเช้าลืมกินข้าวอ่ะ
อืม
เออปวดปากข้างหลังเขาเอ้ยเอ้ย ถึงเขาจะแพ้เขาก็ไม่ให้กินหรอก
โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe แล้วกดแชร์ฟังนะคะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟังด้วยนะคะเวลาฟังลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดเนาะก็บทลงโทษอยู่ท้ายคลิปนะคะ ไปทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ2 1 โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็พร้อมที่จะลงโทษแล้วนะคะก็ ลิปสติกพร้อมแล้วทุกคนค่ะฟ้าจะเริ่มแต่งหน้าให้ปอแล้วแล้วก็อย่าลืมตานะจ๊ะ ฟ้าเป็นคนชอบแต่งหน้าโทน
ไม่ลืมหรอก ตาเลี้ยงกูมาตั้งแต่เด็ก
คนละลืมไหม
Okay.
อ่ะทุกคนฟ้านะคะมีลิปสติกจิ๋วนะคะทั้งหมด5แท่งนี่เลยทุกคนซื้อที่เซเว่นนะคะ
ๆสั่งผม
จริง <laughs> ไม่เถียง นี่เลยต้องอย่างนี้ อุ๊ยมันมองไม่เห็นชัดอะ ทำไมบุญมีแต่กำบังวะ
<laughs>
นี่โอ้ยชัดขึ้นมาหน่อย นี่เลย สะกดคำว่
โอ้ยจะกระจี้หน้าว่ะ
าแพ้นะจ๊ะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
เอาสวยๆนะ เผื่อจะไปออกงานวันนี้
<laughs> เฮ้ยสีนี้สี
เหม็นแล้ววะ
ก็กินด้วยกันอะกลิ่นเดียวกันนั่นแหละ
นึกว่ารถถังขยะ
ไม่ใช่พี่ปอยเป็นคนตาเล็กใช่ไหม ฟ้าก็จะกรีดอายไลเนอร์ให้เฉียวๆ
<laughs> มันจะกระจี้จังวะ
<laughs> แล้วต้องมีถุงใต้ตาด้วย
มีซื้อมาอยู่วันนั้น
โคละถุง ปัดแก้มแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วไล่ดั้ง ไล่ดั้งขั้นตอนสุดท้ายแล้วทาลิปสติกพี่ปอนปากบนเล็กมากอะ นับ1 ถึง 3 3 2 1สวยไหม
ก็สวยดีนะก็สวยดีนะ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนน่ารักไหมน่ารักหนู
เราเจอกันแน่ฟ้า
ไม่กลัวหรอก
EP หน้า
บาย
พริกติดฟัน
<laughs> บาย
เออแค่นั้นจบแล้วเออบ๊ายบาย
บายบาย <laughs>